สบายดีป่าลุงผมพอส่องน้ำมันคือเก่าไปเลยเมื่อนี้ยังบ่ทันได้ลงขุดห้องน้ำเลยป่าลุงเอ้ย เพราะว่ามันครึ้มผ้าครึ้มฝนป่าลุงเอ้ยสังเกตลงผ้า จนบ่มีแดดเลยป่าลุงเอ้ยมื้อนี้นะฝนตกลิ้นอยู่ป่าลุง มื้อนี้พอน้องมอสบ่ทันได้ลงป่าลุงเอ้ย ป้าน่ากะให้น้องบี้ตักมากินค่ะน้องบี้นี่ตักมากินค่ะ อ่างามขนาดป่าลุงเอ้ยน้ำ น้องมอสหาก็ลงมาเบิ่งป่าลุงเอ้ยหลังจากฝนตก ฝนตกลิ้นเศร้าป่าลุงเอ้ย หาก็ลงมาเบิ่ง ตอนแรกพ่อสิคุดนี่นะพ่อ อืมตอนแรกพ่อน้องมาบอกกินกินข้าวแล้ว อืมพ่อน้องมาบอกกินข้าวเที่ยงแล้วอย่างสีลงมาคุดลุงไง ตอนนี้แม่น้องมาเพิ่นยังต้มปลาอยู่ปะลุง โอ้น่าก็ใส่ไปตะกินขนาดปะลุงไง ขนาดจะเป็นข้าวน้องมาปะลุงเห็ดแค่ไม่หน้าปะลุงไง แม่น สิก็ได้ขยายหัวออกออกไปทางคันหน้าผู้บ่ พ่อน้องมาว่าสิแล้วเลยขยขยายหัวออกผู้ทางคันบางคันนะปะลุงไง ขึ้นไปเบิ่งขึ้นไปเบิ่งแม่น้องมอสปะลุงไงว่าเพิ่นเฮ็ดหยังกิน นี่ข่าวเพิ่นสิต้มปลาต้มปลาปะลุง ไปเบิ่งนำกันปะลุงอ่าตบปะลุงไอ้มาฮอดแม่น้องมอสเป็นหากระตำแจ่วปะลุงไอ้ ผีตำแจ่วเฮ็ดแจ่วปะลุงไอ้ผีตำบักพริกเฮ็ดแจ่ว เออต้มนี่นี่ เออคือฮ้อนแท้เนี่ย อืม อ่าตกต้มปลาปะลุงไอ้แซ่บๆมื้อนี้ แม่นแม่นว่าเพิ่นยังเฮ็ดอันอยู่ตำแจ่วอยู่ปะลุง อืมต
ฮะ อยู่ข้างเลยค่ะ
ยังน้องบี้สบายดีปะลุงเร็ว อ๋อน้องบี้
ตัวยุกตัวแสบ
อืมตัวแมวมันเห็ดแจ่วปะลุงไง
ตัวทับบอก
เรียกยัง พัก พักกระโดนบ่
กระโดด
เออ
เขาส่งภาพ
น้องเจ้าเพิ่นมาพักกระโดนกินกับต้มปลาปะลุงไง
สบายดีพี่น้อง เห็ดแจ่วก่อนพี่น้องเอ้ยจะต้มปลา
แม่น
หิวข้าวแล้ว
หิวข้าวเลยแม่น้องมอสว่า หิวข้าวบ่น้องเจ้าหิวข้าวอยู่บ่น้องเจ้านี่ อืมโต เดี๋ยวถ้าเบิ่งบัดกินนะปะลุงแซ่บๆมื้อนี้อ่าต้มแล้วเด้อปะลุงเอ้ยแซ่บๆมื้อนี้ ต้มแล้วเลย แจ่วต้มปลาข้อน้อยปะลุงเอ้ยกินข้าวเที่ยงนำกันเด้อปะลุงปลาตกกินแล้วปะลุงเอ้ยแซ่บ
สบายดีปะลูกคนที่เขาลูก
สบายดีป่ะลุง
ๆน้องเยี่ยมปะลุงเอ้ย
สบายดีปะลูกที่เขา
สบายดีพี่น้องน้อง
สบายดี
น้อง
นี่สบาย
ที่เขา
บี้
ป่ะลุง สบายดีป่ะลุง
ยังน้องบี้ฮะ
บีเว่าหยาพี่น้องเอ้ย
น้องบี้ตัวแสบ ตัวเสีย
แสบน้อย
อ่าสบายดีพี่น้องที่เขา
มันไปเสียมัน
เที่ยงน้ำกันเด้อปะลุง
เด้อปลาลุงเด้อพี่น้อง
เอิ้นปะลุงกินข้าวเร็วน้องบิ น้องบิเอิ้นปะลุงกินข้าวเร็ว
พี่ขาวกับน้องบีเด้อ
อืมตบปลาขอหน่อยปะลุงเอ้ย
ทำไมน้องบี ตายเลยลูก
กินข้าวแล้วละอย่างสิลงยามเนาะพ่อ
กินเขาแล้วเนี่ย
อืม
แมลงพอจะลงลงไปไหลลงไปใส่ตอนมา
โอ้มันแรงพอน้องมอดวะ
แมลงจะลงไปไหลใส่ตอนเบิดเด้
สิลงไปไหล แม่น
ปิงน้ำลงไปโฮมกันล่ะ
อืม
ตอนนี้ก็บ่ายสามโมงแล้ว
ป้าต้นเดียวตอนนี้ก็บ่ายสามโมงแล้วปะลุงเอ้ย
อืมเฮ้ยแล้ว
กินข้าวตอนสามโมง
กินข้าวตอนสามโมงน้องเยี่ยมวะ
ข้าวเที่ยง
เป็นข้าวเพล
เป็นข้าวเพลเลยน้องเยี่ยม <laughs> กินข้าวเพลน้องเยี่ยมวะ น้องมอดพอน้องมอดบ่ทันละอยากปะลุงเอ้ยว่าน้องมอดกินน้องได้นี่แต่ก็บ่ปานนั้นสูง
พอแล้วลงมาตรงมากินแล้ว
อืม
แม่นกินกับอันนั้นนะกินกับยังเอาลืมเลย
แม่ถวยน้องลูก
กล้วยหอย
คอยห้องนี่
อืม
โอ้ยเสียงน้องบี้นะปะลุงเอ้ยขับบ้านน้อย
ขอบเบิดน้อย
อืม
ไม่ไหวลูกไม่ไหว
ช่วยๆน้องบี้
ปลาก็มันเริ่มมันนะมันกินเก็บเขา
อืม
ปลามันขึ้นให้แต่มันบืน
อืม
ลูกเรียนหล่อเยื่อง นี่กับปลาดุก เป็นกระบุละ
มือได้เขาเอาเกี่ยวเขานะแม่
ห้องผม
แล้วว่าน้องมือได้ก็เยี่ยม
นะฮะ
อ๋อคน
พาดมือมันซะ
มันพุทธ
พูดมือมันบ้ามือแต่ว่าเกี่ยว
เออบ่ตกแล้ว
เออ
ถ้าคนบ่ตก
มันคนในพายุจะเข้าไปไปแบบเบิดนี่ก็เบิดแล้วพายุอ่ะ มันจะเบิดแล้ว เบิดพวกแล้ว ว่าหัวลมเริ่มเริ่มออกเลยเริ่มออกอ่ะเริ่มจะเบิดคนละ
น้องเยี่ยมเนี่ยไปแก้วเขาบ้านล้างสีเขียวเนี่ยน้องเยี่ยมสินอนอยู่เลยบ่
นอนแล้ว
อืมบ่นอนเดียว
น้องเยี่ยมว่าบ่นอนลงไอ้สิเที่ยวเอาน้องเยี่ยมมา
แต่ว่าน้องมดเนี่ย
บ่เพิ่นก็บ่เพิ่นก็ซื้อเกี่ยวเขาเขาห้องเจ้าของแหละเที่ยวอาไปลงเลย
เอ อเที่ยวเอาน้องเยี่ยมมา
น้องมดเนี่ยได้ให้นอนแล้วน้องมดได้ให้นอน
บ่น้องมอดก็บ่อยากนอน
มันก็บ่นอนแล้วเหรอ อืม มันอยากนั่งมาทำมานอนแล้ว
คันน้องมอดนอนน้องเยี่ยมเจ้าก็นอนบ่ยาก น้องเยี่ยมว่าบ่นอนบ่ลงไอ้ไปเกี่ยวเขาบ้านหลังสีเขียวน้องเยี่ยมว่าเที่ยวเอาน้องเยี่ยมว่า
เกี่ยวมันสองมื้อก็จะเกี่ยวห้องตัวเองพี่น้องเอ้ย
เออ
ว่าเขาก็สิมันก่อยอะ
เขาเขาก็สิสุกแล้วเนาะ
โอ้สุกแห้งแล้วล่ะ
เขาก็ซื้อแค่เรา
สุกแห้งเลยเขาน้องมอดก็
ยังถ่ายเป็นว่า
ประมาณมื้อวันเสาร์เนาะ เกี่ยว
เอาไปหัดหนาพุ่น
พหัสหนาบ่
อืมไปน้ำบกน้ำครับ
เออพหัสหนาพอน้องมอดวันนี้สิได้เกี่ยว
พอน้ำมันเป็นแบบตก
แม่น
ใครน้ำมันก็
ยังมีน้ำอยู่เนาะพอน้องมอดก็เป่งหลายเถื่อเป่งแล้วบ่ลงยังบ่เบิดอยู่
ดู เป็นมาแล้วเนี่ยพอดูกันเหรอ
อืม
พอดีพอดี มันหาแล้วมันน้ำไหลไปลงไป
แม่น แซ่บบ่น้องเยี่ยม คือบ่ปากบ่เว้า
แสบลงเลย
แซ่บน้องเยี่ยมมาปะลุงเอ้ย เงียบว่าแซ่บแห้งเยี่ยมมา
แล้ว
น้องเยี่ยมจะบ่
กิน
บ่ปากคำเข่าปะลุงเอ้ย
บอกนั้น ข้างคอ
<laughs> หอยเจาะน้องเยี่ยมปะลุง
ครับ
กินเบิดปลาแรงมอดไปลงเลย
อุ้ยน้องบีน่ะบ่บ่จ้าเลยปะลุงเอ้ยแซ่บใช่ไหมเพิ่นหิวข้าวบ่จักน้องบีนี่
น้องมดมันจะมันจะกินตอนป้ากินแต่น้ำอย่างเดียวน้องมดว่ะ
แม่นบ่ ว้า
น้องมดว่าจงน้ำให้กินได้ไหมเด้อ
จัดการ
<laughs>
จัดการมาแม่เบิดเลย
เออถือใจน้องมิ
แกน้องบีบ่
มันก็ไม่ มันมีเมียนอย่างเดียวเลย
ต้องมีมักตอน
โอ้ยหาก็บ่เห็นน้องบีปากลุงเอ้ย น้องบีบ่เว้าบ่โดยมื้อนี่สิแม่นเพิ่นหิวข้าวเอ้า
ไม่ใช่หิวขอแห้ง
กินน้ำบ่
โทษครับ
เออ
อ๋อมื้อกินน้ำเด้อมากินน้ำเด้อ
หลังมือปลูกปะ
งามมืองามมือ น่ะโอ้ย
เออแซ่บบ่ เออบ่เฮ็ดกันติเฮ้ย
ตัวเสียบเนาะ ปากกาแล้ว
โอ้ยเสียงน้องบียำน้ำแข็งโก้โก้อยู่บ่ลุงเอ้ย เอออี อืมตัวน้องบียำน้ำแข็งโคโคโคไปอยู่ โอ้คืมบ่ลงไอ้มื้อนี่นะ
คึมนะ
ว่านน่ะเพิ่นแดดแห้งขนาดบ่ลงไอ้
มันยุบลมเขาเนี่ย
มื้อนี้คืมอืม
เขา
อืมอืม
หนักมันนะ
ว่าแดดเขาต้องเยอะเนาะ
อืม
เอาละ
อืม
เธออย่ามา
เอาแล้วนั่งดูมัน
น้องเยี่ยมกินข้าวขาวนอนหรือนั่นอิ่มบ่ลงไอ้น้องเยี่ยมนี่ คำใหญ่ๆน้องเยี่ยมเว้ยอะไรอีกไว้ <laughs> อาย น้องเยี่ยมยิ้มเสียงไปคืนบ่ลงไอ้
อืม
กินคำใหญ่ๆเนี่ยน้องเยี่ยมเห็นกินข้าวขาวคำน้อยบ่ลงไอ้
อืม
ไปกินอยู่บ้านกันน้องมอสอะห่วยคำหนึ่งนะห่วยบ่ลงไอ้
อย่าประทานเหตุการณ์นี้
สิแม่ เข่ากล้องเลย <laughs> สิแม่น้องเยี่ยมกินคำน้อยบ่ลงไอ้ ยังนานอิ่มน้องเยี่ยมไปเงียบอยู่ อีกกับใหญ่ๆแน่ยังอยู่ไวๆ น้องเยี่ยม
เจ้าคุยร้านเจ้า
แม่น <laughs> ปอน้องว่าโดดน้องเยี่ยมไอ้เจียวไอ้คุยเจียวเลยล่ะ พอน้องมอสบอกน้องเยี่ยมคุยเจียวเลยลายไปลุง คุยที่น้องเยี่ยม ช่วยเพิ่นเห็นแน่
เห็นว่าพอยามจนจับถวยเวิม อืมเออ
อืมดอกพอน้องมอสก็ยาแล้วปะลุงเอ้ยเหลือแต่น้องเยี่ยมกับแม่
ทำใหญ่ๆบ่
คำใหญ่ๆบ่น้องเยี่ยมอ่ะ น้องเยี่ยมว่าคำใหญ่ๆบ่
แม่แบบอยู่
น้องเยี่ยมว่าคำใหญ่ๆใช้ใช้คำคำเสร็จแล้วกดคำคำน้องเยี่ยมนะ บ่หยอกเพิ่นก่อนปะลุง
ทำไหม
ไอ้ ไอ้เพิ่นไอ้เพิ่นบ่อิ่มไอ้เพิ่นอิ่มไวๆปะลุง แซ่บแห้งน้องเยี่ยมอ่ะ อืมเรามากินนะกินนะ อ่ะมานั่งลองกินอยู่เด้อ เออ อ๋อกินกิน
ขับเด้
เออฮอดนี่นะมักก็สิได้ขอลาปิดคลิปแล้วปะลุงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องมอสในเด้อปะลุง
ฝากติดตามช่องเยี่ยมได้ปะลุง
ฝากติดตามช่องนางเยี่ยมในเด้อปะลุง
สบายดี
ไปแล้วปะลุงสบายดี